รวบรวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการออมทองกันจ้า ข้อ 1 เริ่มต้นออมทองเท่าไหร่ ที่ร้านนะคะจะมีการออมทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกก็คือเริ่มออมทอง 50 บาท ออมไปได้เรื่อยๆเลย ไม่มีกำหนดเวลาเลย อย่างที่ 2 เราสามารถล็อกราคาในการออมทองแล้วแบ่งเป็นงวดๆ มีตั้งแต่ 4 งวด 6 งวด จนถึง 10 งวด ทั้ง 2 อย่างออมครบแล้วรับทองได้เลยจ้า ข้อ 2 ต้องใช้อะไรบ้างในการออมทอง ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไปเลยจ้า ในการเปิดออม จะเจอกันที่หน้าร้านเนี่ย search ที่ Google Map ปักหมุดได้เลยจ้า นี่คือตัวอย่างของลูกค้าที่ออมทองไว้ที่ร้านเราไว้ยาวนานมาก ดูสีสุดกระดาษเลย วันนี้นะคะ ลูกค้าก็ตัดออมแล้ว แล้วก็ได้ข้อมือ2สลึงอันนี้ไปครอบครองจ้า แล้วก็ชั่งน้ำหนักตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ สำหรับใครไม่สะดวกหน้าร้านก็ออนไลน์4ช่องทางด้านบนได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืม Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ